สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเศรษฐีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาตีบวกนะครับ พระอภัยมณี อีโว นะครับผมนะ ก็คือตอนนี้มันเป็นอีเวนต์ เครื่องราง เอ้ยไม่ใช่ดิ ลูกอมดาวเออ แล้วมันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่า คือคลิปที่แล้วผมลืมบอกว่า ถ้าใครนะครับ กลับมาเล่นใหม่หรือว่าสมัครใหม่นะครับ เราก็จะได้สุ่มสุ่มลูกอมดาวนะ เพียงแค่เราสมัครใหม่เราก็จะได้เนี่ยครับหรือเรากลับมาเล่นนะเราก็จะได้กล่องไอ้เนี่ย นั่นแหละทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ ฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมพอดีว่าผมต้องการ ชั่วโมงเออผมต้องการยอดวิวต้องการชั่วโมงด่วนๆเลยตอนนี้นะครับ ก็ผมมีห้าหมื่นครับ ผมก็จะ ตีบวกนะ คือผมบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็น ไอ ดี สำรองนะครับผมก็คือตอนนั้น ตอนนั้นผมก็สมัครใหม่เหมือนกัน มันก็แจกไอ้นี่ฟรีครับ ผมสุ่มจนได้ไอ อีโว เนี่ยแหละ ผมไม่ได้ มาแลกตรงนี้นะ เห็นไหม หลักฐานไม่มีการแลกนะครับ มาเดี๋ยวผมจะแลกเป็นไอ้นี่เลย ไหนล่ะ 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 เนี่ยแสงแห่งตำนานครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้นี่ก็แย่เลยนะ <laughs> เนี่ยผมจะแลกแล้วครับทุกคน กล่องแบบเลือกแสงแห่งตำนานครับ ปั๊บห้าหมื่นนะ เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ยทำอีเวนต์แลกไอเทมสำเร็จไป อ๋อ เออ ปกตินะ อันนี้แลกอะไรวะ ลูกอมดาว มาเดี๋ยวเราเลือกกันเลย แลกกันเลย เปิดขึ้นมา เฮ้ย ทุกคนผมตกใจผมนึกว่ามันมีแค่นั้น เฮ้ย ขอละ ขอละ เฮ้ย มีเออร์วินด้วยว่ะทุกคน ตอนแรกผมนึกว่าหน้าที่สองมันจะไม่มีนะ แต่มันมีไว้เออร์วิน คือดีนะเนี่ย มันมีแสงแห่งตำนานฮอลัสด้วย เฮ้ย สวีทดูยอนก็ ก็แลกได้เป็นตำนานได้ด้วยเหรอ โอเคหมดแล้วครับ มีมอนวอลมี ก็คือถ้าใครมีแสนน่ะ ได้เลยครับ แต่ผมจะเลือกแสงแห่งตำนานพระอภัย อันนี้ แลกแล้วนะ เรียบร้อยครับ แลกมาแล้ว เดี๋ยวผมขอรับตัวนี้ก่อน มันเกะกะ หนึ่งพันเลยนะ เนี่ยผมแลกมาแล้ว ผมก็จะไปแลกในอีเวนต์นี่ผมได้ตำนานว่ะ ผมรับเลยแล้วกัน เออ มาว่ะ โอ้เสียดายนะ ถ้าผมมีเยอะกว่านี้ ผมน่าจะได้ของที่มันดีกว่านี้ โอ้โห สวีทโดยอน ผมเสียดายสวีทโดยอนมากเลย โอ้ มีแต่ของดีเลยนะ อีเวนต์นี้ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ อันนี้เป็น ไอ ดี สำรองครับ แต่เชื่อไหมว่า ไอ ดี สำรองผมเก่งกว่า ไอ ดี หลัก โคตร เออแป๊บเดียวนะผมเล่นแป๊บเดียวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะ เนี่ย ผมเลเวลหกสิบครับแต่ว่า ไอ ดี หลักผมเลเวลร้อยกว่าร้อยสี่สิบกว่าเลยนะ ผมเล่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ได้เลเวลหกสิบอะ ดูดิเครื่องรางครับ มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยแล้วกัน เออเดี๋ยวเดิมเดิมเดิมมันเดิมเดิมมันอีโวนะเดิมเดิมมันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิญญาณน้ำ เมื่อก่อสร้างสามอาคารห้าสิบ เพิ่มเพิ่มเท่าไหร่วะเพิ่มสิบ อ๋อแล้วก็ เพิ่มสิบเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกล็อกค่าผ่านทาง แล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเว้นค่าผ่านทาง อะไรวะเมื่อตกฝ่ายตรงข้ามล็อกพื้นที่ อ๋อก็ละเว้นอ๋อละเว้นโอเค อันนี้เดิมๆนะ แล้วก็ตำนานพระอภัยครับโอ้โหโคตรเท่อะ คุณดูพื้นหลังมันดิครับพื้นหลังมัน เฮ้ยเนี่ยถ้าตำนานมันจะมี เนี่ยครับมันมี เครื่องประดับ โอ้โหชีวิต ผมติดตั้งเลยเนี่ย ของแท้ครับของแท้ เดิมๆที่ยังไม่ได้อัพมันอยู่ที่ ที่เท่าไหร่ อุ้ยแปดสิบห้าเลยเหรอ เดิมๆเนี่ยนะแปดสิบห้า แล้วก็เมื่อก่อสร้างอาคารครบสามหลังโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันนี้เพิ่มยี่เพิ่มเป็นยี่สิบแล้วนะจากจากเดิมๆสิบนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเว้นค่าผ่านทาง เมื่อฝ่ายของท่านตก เอองงงอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราอัพกันดีกว่าครับ ตอนนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้านนะผมจะอัพมันเลยเนี่ยทูตสวรรค์เนี่ย ยอดฮิตยอดฮิตเหลือเกินแจก แจกแบบนี้มันก็ไม่ฮิตได้ไงวะ สิบห้านะคูณสองหน่อยเร็ว จะได้คูณสองหรือเปล่านะ เอ้ยคูณสองจริงด้วยวะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ผมมีแสงแห่งตำนานเฉยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างวะยุนลัง ควีนอิซาเบล อัพไปก่อนเก้าหมื่นครับ เออ คูณสอง โหออกดีว่ะ เดี๋ยวเอาเป็น ไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน A บวกครับ เดี๋ยวนะ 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 มีเงาด้วยนะ บวกไปเลยเนี่ย สองแสน ตอนนี้เงินเหลืออยู่ เท่าไหร่ เก้าแสนเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดละ อันนี้ไม่คูณเฉย ก็แง่ละ เดี๋ยวนะ เออ อันนี้มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา A ไปก่อนครับ เซลลี่มา เซลลี่ คูณสองทีเถอะลูกพี่ ผมไม่มีเงินแล้ว เอ้ย เออ อย่างน้อยก็ได้คูณห้า คูณหนึ่งจุดห้า สองหมื่นหนึ่ง อย่าง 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 เนี่ย หนึ่งจุดห้าแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่อัญมณีกันครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ อัญมณี โอ้โห มันก็แหงแหละ เอาจริงๆตอนนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ผมใส่ ใส่เฉยๆนี่แหละ คือมันบินด่วนอยู่แล้วไง ชุดแต่งกายไม่มี โอเค คอสตูมไม่มีนะ อันนี้เป็นค่าก่อสร้างถูก เอาเป็นค่าก่อสร้างถูกแล้วกัน อันนี้อะไร โอโบนัส เอาเป็นส่วนลดการซื้อต่อดีกว่า อันนี้ผมจะเอาทิ้งละ ทุกคนผมเอาทิ้งแล้วนะ อ่า อันนี้คือค่าใช้จ่ายถูกลงหก ใช้อันนี้ดี น่าเสียดายที่ไม่มีคอสตูมครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเดี๋ยวเราไปรับ ผมลืมว่ามันรับ มันรับหนึ่งหมื่นได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> รับคืนลูกอมดาว อ๋อ รับหนึ่งหมื่นไม่ได้ครับ มันไม่ใช่อีเวนต์ของมัน ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสักหนึ่งตาครับ Economy ไม่สิ เราจะ Economy เพื่ออะไร มาแล้วครับทุกคน ครบแล้วนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โห เราเจอแต่ไอ้ตัวนี้ว่ะ ตัวนี้มันคือตัวโหลว่ะ ผมว่ามันเป็นตัวโหลนะ ใครๆก็มี
ได้เล่น
ใครๆก็มีนะ อันนี้ โอ้โห นักรบอัคคีด้วย ลำบากแล้วตาเนี้ย อันนี้คล้ายๆโครนะครับทุกคน อืม น่าจะเพิ่งได้ <laughs> หรือเปล่า
สิบสองพื้นที่พิเศษ
เครื่องรางมันหายากกว่านี้ อันนี้คือแมปพื้นที่ไฟซะด้วยดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ให้ผมได้เกิดบ้างนะ โหดูทรงผมเลยโคตรโอปป้า ผมก็เพิ่งได้มาเนี่ย
สิบสอง
โหไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เล่นตำนานพระอภัยครับโคตรดีเลย แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ขอเป็นถ้าเป็นเออร์วินก็ดีนะ แต่ว่า
สอง
เราแรงน้อยแรงเราไม่ถึงไง
พักก่อนนะ
ดูดิมัน อะไรก็จะเกินไปขนาดนั้น เลือกหนึ่งไป ขอเป็น C
สี่
อืม
ตาฉันแล้ว
อย่าบอกนะ เฮ้ยเดี๋ยว วิญญาณน้ำ
การป้องกันนะ
ตายแล้ว วิญญาณน้ำผม
ไม่นะ
โอ้ย วิญญาณน้ำ ไม่ออกเฉย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก อีโว เท่าไหร่ แปดสิบ โอ้โห ยอมแพ้ว่ะ
ไม่นะ
<laughs> โคตรแย่เลยอ่ะ มันไม่ใช่เมตามันนะทุกคน คือมันเป็นเมตาของ ของขโมยพื้นไฟอ่ะ มามามา โอ้โหลูกกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สี่
เราเจอกับลูกกี้ครับ ถ้าไม่ชนะก็แปลกแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวตานี้ผมไม่นับแล้วกันนะ คือลูกกี้มันก็เป็นคนเริ่มต้นเนาะแต่ว่าถ้าเขาเล่นไปเขาก็
ตกพื้นที่พิเศษ
มีตัวแจกอยู่นะพวกมันวอเอ้ยไม่ใช่ดิ เจ วอ เออ อี โว เจ วออีโว
สร้างแลนด์มาร์ค
แบมบิน่า
แปด
แล้วก็ อีโวเดต นะครับ
Double แปด
แจก แจกฟรีซะด้วย
เปิดพิธีมอบรางวัล
เครื่องรางก็แจกฟรี
Double สิบสอง
เป็นแบบเลือกนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าใครเล่นใหม่ก็โหด เออ โหดจริง ก็สูสีเล่นได้เลยแหละ ผมไม่อยากเชื่อว่าพระอภัยเล่นยาก
แลนด์มาร์คสาม
แต่อย่าให้ผมได้โจมตีนะ สายฟรีมันก็ได้แค่นี้แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เลือกหนึ่งไม่ต้องคิดลังเลเลย
Double สอง
อืม ฝั่งเรามีบลอสซัมด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
เออเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนนะ
ตาฉันแล้ว
ขอเป็นสิบสอง
Double สิบ
สิบก็ได้ เราได้การ์ดของฝ่ายตรงข้ามมาด้วยนะ วิญญาณน้ำครับ โอ้ ผมลืมไปมีบัตรเชิญด้วยนี่หว่า เนี่ย เราบังคับให้เขาใช้การ์ดเลยนะ
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็เดี๋ยวเราเอาใหม่ครับเอาใหม่ เรา ไม่ได้ว่ะ ลูกี้ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับ มาแล้วทุกคน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหลูกี้เหมือนเดิม
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โอ้โห ชีวิต เจอแต่ลูกี้ สงสัยเขา กลัวเราไม่ชนะ
ห้า หก ตกพื้นที่พิเศษ
เพราะถ้าตัวใหม่มาตัวเก่ามันก็ตกเมตาอยู่แล้ว แล้วก็รอแผนที่ใหม่มาด้วย ไม่เอาแล้วผมไม่ชอบเลยแผนที่สไลเดอร์อะไรโคตรโคตรไกลอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สไลเดอร์น่าจะสไลเดอร์แค่ได้ในแถวนะ แต่อันนี้โคตรไกลอะ
สิบ
ผมว่าในอนาคตแผนที่มัน จะโจมตีรอบเมืองได้เลยไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงก็ขอให้ตัวเก่าๆเล่นได้หน่อยนะ
สอง
มีเสียงนกก็ขออภัยด้วยทุกคนมันร้องอะไรไม่รู้ หูข้าวมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไป จบแล้วตานี้เนี่ย อืม ชนะแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย คิดว่า
ยอด
มาเนี่ย ตัวนี้มา อืม สู่ปรโลก <laughs> มาจ่าย มาจ่าย อ้าว ใช้การ์ดด้วยดิ ไม่เป็นไร เราเชิญมาใหม่ โอ้นี้ตำนานโค เสียใจด้วยเพื่อน เขาจะล้มละลายแล้วนายไม่ได้โชว์ฝีมือหรอก
สุดยอด
เออ นั่นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โถเอ้ย ยังไงก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วกันครับ <laughs> คือคลิปมันยาวแล้วนะ เออ ผมว่าตอนแรกผมว่าผมจะเล่นอีกตา แต่ว่ามันน่าจะเป็นยี่สิบนาทีผมเลยว่าคิดว่าพอดีกว่านะ คนที่ดูคลิปจนจบนะครับ ก็ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของผมด้วยแล้วกัน ตอนนี้ผมกำลังเก็บ ชั่วโมงอยู่นะ ขอให้ได้ขอให้โดนครับ ถ้าชั่วโมงเต็มผมก็จะได้มีเงินกินข้าวนะครับ โอเค บ๊ายบาย